ไปปฏิบัติกันไม่อ้วนนานไหม
6-7 วันค่ะหลวงพ่อ
เคาะครั้งเดียวใช่ไหม
ครั้งเดียวค่ะ
แล้วจากนั้นได้ไปที่อื่นไหม
ไม่ได้ไปค่ะ
อ๋อก็จะอยู่ ที่รุ่งอรุณทำงานที่รุ่งอรุณ
ไม่ค่ะหนูทำงานอยู่แถวสีลมค่ะ
ที่ลมแต่
แต่มาทำงานกับพี่ตีด้วย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อทำงานร่วมกัน มาปฏิบัติกับโยมตีงั้นหรือเปล่า
ค่ะคือไปทำงานบ้านให้พี่ตีค่ะแล้วก็จะ
อ๋อ
พี่ตี
ชวน
ก็คือสนใจอยู่แล้วนะคะก็คือจะคอยมองว่าพี่ตีฟังธรรมะก็จะฟังแล้วก็จะสนใจจะถาม
อ๋อ แล้วก็ปฏิบัติกับท่านตุ้มหลายครั้ง
รุ่งอรุณประมาณ5 ครั้งค่ะ
ห้าครั้งครั้งละกี่วัน
ก็เข้ามาเย็นวันศุกร์แล้วก็กลับเที่ยงวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อ แล้วจนถึงขณะนี้เนี่ยความเข้าใจระหว่างความรู้สึกกายกับรู้สึกใจนี่ต่างกันเห็นชัดเลย
เออ ก็ยังไม่ชัดมากแต่คิดว่าเข้าใจว่าเข้าใจว่ามันเป็นรูปกับนามค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่าจิตเป็นอิสระจาก ความ รู้สึกทางกายได้
ใช่ค่ะในการเข้าคอร์สครั้งนี้นะคะแต่ถ้ากลับไปเผชิญกับ ทางโลกอีกก็จะสังเกตตัวเองว่าจะเป็นอย่างไร
ข้อสังเกตอย่างนึงนะที่ ใช้คำว่าอิสระจากความรู้สึกทางกายคือว่าดูมันเฉยๆนี่นะ
ค่ะมันเฉย
สัญญาณอันหนึ่งที่ว่ารู้รูปนามคือมันวางเฉยต่อทุกเวทนาทางกายได้ ถ้าไม่หนักเกินไปนะ ถ้าเป็นอารมณ์ปรมัตถ์นั้นมันจะเป็นอิสระจากความรู้สึกที่คิดและปรุงแต่งทางจิตได้มีอยู่แต่ว่าไม่ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญนั่นหมายความว่ามันลดอุปทานลงได้แล้ว เพราะนั้นสัญญาณบอกว่ารู้สึกรูปนามคือมันวางเฉยต่อความรู้สึกไม่สบายทางกายได้ความไม่สบายทางกายมีอยู่
ค่ะ
นะถึงแก้ไม่แก้ก็วางเฉยได้ ในแง่ของปรมัตถ์นั้นความรู้สึกทางจิตพอใจไม่พอใจ มีอยู่แต่ว่ามันวางเฉยกับความรู้สึกอันนี้ได้อันนี้เป็นสัญญาณนะให้คุณไปสังเกตตรงนี้ก็แล้วกัน